เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับ ก็จะเป็นช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับอีกสักครู่หนึ่งครับจะไปพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของตลาดหุ้นไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับแนวโน้มทิศทางจะเป็นอย่างไร พูดคุยกับคุณอภิชาติผู้บรรเจิดกุลผู้อำนวยการอาวุโสสายงานวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์ บริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้จำกัดนะครับในช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบปฏิทินตั้งโต๊ะแล้วก็กระเป๋าใส่ของพับได้เพียงหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับให้กับคุณผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมาในรูปแบบของ เอส เอ็ม เอส นะครับพิมพ์ข้อความแล้วก็ส่งมาที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้นะครับเข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้หนึ่งท่านหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละหนึ่งท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้มอบของขวัญปีใหม่ วินัยดีมีเงินโดยจะเป็นการมอบ เงินจำนวนห้าร้อยบาทให้กับลูกค้าของธนาคารนะครับที่มีประวัติการชำระหนี้ ดีอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาไม่ต่ำกว่าสามปีนะครับโดยธนาคารจะทำการส่งข้อความเพื่อให้ท่านกดรับสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ภายในวันที่สิบห้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับนี่เป็นข้อมูล ทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับมอบของขวัญปีใหม่วินัยดีมีเงินโดยจะมอบเงินจำนวนห้าร้อยบาทให้กับลูกค้าที่มีประวัติการชำระหนี้ ดีอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาไม่ต่ำกว่าสามปีนะครับโดยธนาคารจะทำการส่งข้อความให้ลูกค้ากลุ่มนี้ได้กดรับสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ภายในวันที่สิบห้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับนี่เป็นข้อมูล ส่วนคำถามครับถามคุณผู้ฟังว่าของขวัญปีใหม่วินัยดีมีเงินนะครับซึ่งธนาคารออมสินจะมอบเป็นเงินรางวัลเป็นเงินรายละห้าร้อยบาทนะครับให้กับลูกค้าของธนาคารที่มีประวัติการชำระหนี้ดีต่อเนื่องเป็นเวลานานไม่ต่ำกว่าสามปีเนี่ยนะครับ วิธีการคือธนาคารจะส่งข้อความ ไปให้ลูกค้ากลุ่มนี้ได้กดรับสิทธิ์นะครับผ่านทางแอปพลิเคชันคำถามคือแอปพลิเคชันที่ว่านี้เนี่ย มีชื่อว่าอะไรนะครับส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับ ธนาคารออมสินนะครับได้มอบของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้กับลูกค้าของธนาคารสองชิ้นด้วยกันนะครับชิ้นแรกเป็นวินัยดีมีเงินและชิ้นที่สองเป็นมีออมมีลุ้นนะครับ ของขวัญชิ้นที่หนึ่งคือวินัยดีมีเงินนั้นจะเป็นการมอบเงินจำนวนห้าร้อยบาทให้กับลูกค้าสินเชื่อของธนาคารที่มีวงเงินสินเชื่อไม่เกิน สองแสน บาทนะครับมีประวัติการชำระหนี้ดี ต่อเนื่องติดต่อกันเป็นเวลาไม่ต่ำกว่าสามปีไม่เคยมีปัญหาเรื่องการปรับปรุงโครงสร้างหนี้นะครับไม่มีประวัติการตัดหนี้ศูนย์และก็มีสถานะของหนี้เป็นปกติคือค้างชำระไม่เกินสามสิบวันนะครับ โดยธนาคารจะทำการส่งข้อความไปให้ลูกค้าในกลุ่มนี้ได้กดรับสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ภายในวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ส่วนของขวัญชิ้นที่สองคือมีออมมีลุ้นกับสลากออมสินสองปีซึ่งธนาคารจะเพิ่มรางวัลพิเศษ จำนวนยี่สิบสี่รางวัลนะครับ รางวัลละหนึ่งล้านบาทรวมเป็นมูลค่ายี่สิบสี่ล้านบาทสำหรับผู้ที่ฝากสลากออมสินสองปีช่วงระหว่างวันที่สองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับซึ่งสามารถฝากได้ทั้งสลากออมสินที่เป็นแบบใบสลากแบบเดิมหรือว่าจะเป็นแบบดิจิตอลก็ได้นะครับส่วนการจับรางวัลนั้น จะมีการออกรางวัลสองครั้งด้วยกันครั้งแรกเป็นวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจำนวนสิบสองรางวัลนะครับและก็ครั้งที่สองวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์จะออกอีกครั้งหนึ่งเป็นจำนวนสิบสองรางวัลเช่นเดียวกันนะครับ ธนาคารออมสินครับร่วมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเพื่อการเกษียณสิบสองปีนะครับซึ่งจะได้รับดอกเบี้ยเป็นแบบขั้นบันไดสูงสุดเมื่อฝากครบปีที่สิบสองแล้วจะอยู่ที่ร้อยละ เก้าจุดเก้าเก้า นะครับคิดเป็นอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละ สามจุดหกเก้า ต่อปีเทียบเท่ากับเงินฝากประจำที่ร้อยละ สี่จุดสามหนึ่ง ต่อปีนะครับดอกเบี้ยเมื่อได้รับแล้วเนี่ยไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดส่วนการฝากต้องฝากขั้นต่ำจำนวน หนึ่งแสน บาทแล้วก็สูงสุดไม่เกิน ห้าแสน บาทนะครับหากมีการถอน เงินฝากก่อนครบกำหนดสิบสองปีเนี่ยก็ยังจะได้รับดอกเบี้ยอยู่นะครับแต่ว่าเป็นไปตามขั้นบันไดซึ่งขณะนี้เนี่ย เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเพื่อการเกษียณสิบสองปีนั้นธนาคารออมสินได้เปิดให้จองสิทธิ์ฝากเงินได้แล้วนะครับผ่านทางแอปพลิเคชัน ผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคารนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือจะเป็น Official Line ก็ได้นะครับ จี เอส บี Society แล้วก็การนำเงินไปฝากที่ธนาคารสามารถไปฝากได้จนถึงวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับที่ธนาคารออมสินทุกสาขาครับ สำนักงานกสทช.นะครับได้กำชับให้ผู้ประกอบการโทรศัพท์เคลื่อนที่ทุกราย เพิ่มขีดความสามารถแล้วก็ให้ความระมัดระวังในการดูแลรักษาอุปกรณ์ซ่อมแซมการแก้ไขปรับปรุงโครงข่ายโทรคมนาคมเครื่องโทรคมนาคมและอุปกรณ์ที่นำมาใช้ ในการให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่เพื่อให้สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพตลอดระยะเวลาช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ เช้าวันนี้ครับวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสุรเชษฐ์ เหล่าพูนสุข ผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทยได้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยเพื่อรองรับการเดินทางของประชาชน ในช่วงเทศกาลปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับโดยมีการปล่อยแถวชุดปฏิบัติงานบนทางพิเศษณอาคารศูนย์บริหารทางพิเศษการทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะครับ สำหรับช่วงเทศกาลปีใหม่นี้การทางพิเศษก็จะยกเว้นการจัดเก็บค่าผ่านทางหรือว่าการจัดเก็บค่าธรรมเนียมเป็นเวลาเจ็ดวันด้วยกันนะครับเริ่มตั้งแต่ วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปจนถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับเส้นทางพิเศษ สอง เส้นทางด้วยกันประกอบไปด้วย หนึ่ง คือทางพิเศษบูรพาวิถี และก็สอง คือการจนาภิเษกนะครับนอกจากนี้ครับ ทางพิเศษ ยังมีทางพิเศษอีกสามเส้นทางที่จะยกเว้นค่าธรรมเนียมเป็นเวลาสองวันนะครับคือวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมกับวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งประกอบไปด้วยทางพิเศษศรีรัตน์ทางพิเศษอุดรรัตยาและทางพิเศษเฉลิมมหานครนะครับนอกจากนี้ครับยังมีการรับมอบผลิตภัณฑ์จากพันธมิตรสิบเจ็ดหน่วยงานเพื่อนำไปใช้ในการแจกจ่ายให้กับประชาชนผู้ใช้เส้นทางในการสัญจรไปมาด้วยนะครับ เอาละครับช่วงนี้ครับก็เป็นช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับเรื่องราวของทิศทางตลาดหุ้นหรือว่าตลาดทุนของไทยเราในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไรบ้างพูดคุยกับคุณอภิชาติผู้บรรเจิดกุลผู้อำนวยการอาวุโสสายงานวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์บริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้จำกัดนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งคุณผู้ฟังครับตอนนี้ก็ปกติในช่วงปลายปีเนี่ยตลาดหุ้นเขาจะเงียบๆหน่อยนะครับจะไม่ค่อยมีอะไรหวือหวามากสักเท่าไหร่นัก ยิ่งหลังจากคริสต์มาสแล้วก็ช่วงก่อนปีใหม่คือคริสต์มาสเนี่ย จะมีนักลงทุนต่างชาติเนี่ยเขาจะทยอยขายนะครับเพื่อนำเงินกลับไปยังประเทศของเขา ไปฉลองคริสต์มาสกันก่อนแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะกลับมาอีกทีหลังปีใหม่อันนี้เป็นโดยปกติเลยนะครับแต่ว่าจะเป็นหุ้นตัวไหนอะไรยังไงนี่อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวปีหน้าเป็นอย่างไรแนวโน้มมีปัจจัยอะไรบ้างที่จะส่งผลต่อตลาดหุ้นไทยเรานะครับไปพูดคุยกับคุณอภิชาติครับอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณอภิชาติครับ
สวัสดีครับคุณพีรพัฒน์ครับ
ครับปีหกหกนี้เป็นยังไงบ้างครับตลาดหุ้นไทยเราแนวโน้ม
แนวโน้มเหรอครับ ก็คิดว่าเป็นปีที่ท้าทายนะครับ เพราะว่าหลักๆเนี่ย <laughs> จริงๆก็ถือว่ามันมีเรื่องที่ที่น่ากังวลอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าสำหรับตลาดหุ้นไทยเนี่ยยังคิดว่าน่าจะไปต่อได้โดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีแรกนะครับ
ครับ อืมครับ
ส่วนครึ่งปีหลังเนี่ยก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังครับ หลักๆก็มาจากเรื่องของเศรษฐกิจโลกนะครับที่
อืม ฮะ
ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยเขามีการคาดการณ์เศรษฐกิจ โลกปีหน้าเนี่ยว่าจะโตประมาณสัก สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ครับผม
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นอัตราที่โตค่อนข้างต่ำนะครับถ้าเทียบกับสองปีก่อนหน้านั้นนะครับ หลักๆก็เป็นเพราะว่าเรื่องของ การใช้นโยบายการเงินที่เข้มงวดนะครับมีการเราเราเราต้องเผชิญกับปัญหาเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นมาทั่วโลกนะครับ
อืม ฮะ
อย่างของ ของของอังกฤษเองเนี้ยก็ขึ้นไปถึงแบบประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อเมริกาเนี่ยขึ้นไป เก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ของไทยเนี่ยเคยขึ้นไปถึงประมาณสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มชะลอตัวลงมานะครับ อยู่ที่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เงินเฟ้อที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยก็หลักๆมาจากเรื่องของการเปิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจหลังปัญหาโควิดหลายๆประเทศเนี่ยมันคลี่คลายนะครับ
ครับ
แต่ว่าเงินเฟ้อเนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องของสงครามยูเครนรัสเซีย ซึ่งก็ยืดเยื้อนะครับ ถ้าจำกันได้เนี่ยตอนตอนนั้นเนี่ย รัสเซียเนี่ยบุกเข้าไปในยูเครนเนี่ยตอนเดือนกุมภาพันธ์ตอนนี้ก็จะเกือบปีแล้วนะครับ
ฮะใช่ฮะประมาณนั้น ครับ
ก็ก็ก็ทำให้ตัวราคาน้ำมันแล้วก็ราคาสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆเนี่ยรวมถึงราคาอาหารเนี่ยก็ปรับตัวสูงขึ้นนะครับ
อืม
แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยถ้าเราดูผลตอบแทนของตลาดหุ้นไทยในปีนี้ถือว่าดีกว่าตลาดหุ้นโลกนะครับ
อ้าวเหรอฮะ
จริงๆเราเราเราก็ติดลบเหมือนกันนะครับแต่ว่าติดลบน้อยกว่าจริงๆถ้าใครลงทุนในตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ย
ครับ
เราผมใช้ตัวดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ เป็นหลักนะครับ
ฮะ
ก็จะติดลบประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับปีนี้นะครับ แต่ว่าของของหุ้นไทยเนี่ยติดลบไปประมาณสัก หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองก็ถือว่าเอ่อถือว่า outperform นะครับเมื่อเทียบกับตลาดหุ้นโลกนะครับ
ครับ
เอ่อและจริงๆเนี่ยถ้าเกิดถึงสินทรัพย์การลงทุนต่างๆในทั่วโลกตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่การลงทุนยากลำบากเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าอย่างอย่างถ้าเกิดใครที่รับความเสี่ยงได้น้อยเนี่ยก็อาจจะไปลงทุนพันธบัตรรัฐบาลใช่ไหมครับ
อ่าสบายใจกว่า
แต่จริงๆพันธบัตรรัฐบาลก็ติดลบเหมือนกันนะครับเพราะว่าบอนด์ยิลด์ขึ้นไงครับราคาก็เลยปรับตัวลงแล้วก็สหรัฐเนี่ยเขามีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยค่อนข้างรวดเร็วด้วยซึ่งในปีหน้าเนี่ยผมคิดว่า
อ่าฮะ
ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยก็ยังขึ้นอัตราดอกเบี้ยอยู่นะครับแต่ว่าก็ใกล้จะสิ้นสุดละนะครับก็ตอนนี้เนี่ยอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับจากต้นปีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ศูนย์ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ครับ
ขึ้นมาอยู่ที่ระดับปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ซึ่งทางเราเนี่ยก็คาดว่าอัตราดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยน่าจะขึ้นต่อมาอยู่แถวระดับประมาณสัก ห้าถึง ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับตรงนี้เนี่ยผมคิดว่า ไม่ไม่ใช่แค่ตัวเฟดอย่างเดียวนะครับก็จะมีธนาคารกลางอื่นๆด้วยที่จำเป็นจะต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับอย่างบ้านเราเองเนี่ยแบงก์แบงก์ชาติเนี่ยก็ขึ้นอัตราดอกเบี้ยมาสามครั้งนะครับต้นปีเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่งมาขึ้นตอนช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยครับผมขึ้นมาสามครั้งนะครับก็ตอนนี้เนี่ยอัตราดอกเบี้ยก็เริ่มมาอยู่ที่
อืม
หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเอ่อก็มาเป็นผลมาจากเรื่องของเงินเฟ้อนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยปีหน้าเนี่ยมีเรื่องที่ท้าทายคือทางธนาคารกลางเนี่ยจะเริ่มมีการลดสภาพคล่องลง
ครับ
จริงๆถ้าตามข่าวเนี่ยเฟดเนี่ยเขามีการลดสภาพคล่องลงมาแล้วตั้งแต่ช่วงกลางปีนะครับแต่ว่าปีหน้าเนี่ยในส่วนของ อี ซี บี หรือว่าธนาคารกลางสหภาพยุโรปเนี่ยก็จะมีการลดสภาพคล่องลงด้วย
อืม
อันนี้เนี่ยก็จะเป็นปัจจัยที่เป็นปัจจัยลบต่อการลงทุนโดยรวมนะครับ
ครับ
แต่เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยยังสามารถที่จะ outperform หรือว่ายังยังเรายังมีมุมมองเชิงบวกกับตลาดหุ้นไทยในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยหลักๆก็มาจากเรื่องของตัวเศรษฐกิจครับ
ครับ
เพราะว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยถึงแม้ว่า จะมีความเสี่ยงกับเศรษฐกิจโลกนะครับถ้าเกิดเศรษฐกิจโลกเขาถดถอยเนี่ยก็อาจจะทำให้การส่งออกของเราไม่ดีเนี่ยแต่ว่าในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยเรายังมีโมเมนตัมเชิงบวกจากเรื่องของการบริโภคภายในประเทศ
อ๋อฮะ
แล้วก็รวมถึงการท่องเที่ยวด้วยนะครับ การท่องเที่ยวตรงนี้ก็ถือว่าเป็นพระเอกมากเลยเพราะว่า เราก็มีจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาประมาณสักสิบล้านคนละนะครับแล้วก็เชื่อว่าสิ้นปีนี้เนี่ยน่าจะแตะระดับประมาณสัก
ครับ
สิบเอ็ด สิบสอง ล้านคนได้นะครับส่วนปีหน้าเนี่ยก็คาดว่าการท่องเที่ยวเนี่ยน่าจะมีจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเนี่ยประมาณสัก ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ล้านคนนะครับ
อืม
อันนี้ก็ถือว่าจะเป็นปัจจัยที่ ดีนะครับสำหรับ ตัวเศรษฐกิจไทยนะครับ ประเด็นที่สองก็คือเรื่องของการเลือกตั้งนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไปดูเนี่ยการเลือกตั้งเนี่ยถ้าเกิดมีการเลือกตั้งในช่วงครึ่งแรกของปีหน้าเนี่ยก็จะทำให้มีเงินสะพัดนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยตลาดหุ้นก็มักจะตอบสนองกับ ตัวการเลือกตั้งด้วยในเชิงบวกนะครับ ซึ่งถ้าเราไปดูสถิติย้อนหลังเนี่ย ตลาดหุ้นเนี่ยจะตอบสนองล่วงหน้าประมาณสัก สามถึงหก เดือนล่วงหน้านะครับก็จะปรับตัวขึ้นประมาณสัก
อืม
หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับผม แล้วก็มีความเชื่อมั่นที่ค่อนข้างสูงสูงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
ครับ
ครับผม อันนี้ก็เป็นปัจจัยหลักๆ แล้วก็รวมถึงเรื่องปัจจัยอย่างนึงก็คืออย่างที่ตอนนี้ก็เป็นข่าวกันนะครับ ว่าจีนจะเริ่มเปิดประเทศก็ถือว่าเร็วกว่าที่ที่เราคาดการไว้นะครับ
อ่าใช่ใช่
เพราะว่าตลาดส่วนใหญ่เนี่ยหรือว่าคนส่วนใหญ่ก็มองว่าจีนเนี่ยน่าจะเปิดประเทศได้ในช่วงกลางปีหน้านะครับ
ครับ
แต่นี่ก็เริ่มจะเปิดต้นปีเลยนะครับ ก็ก็ถือว่าเป็นปัจจัยบวกกับตลาดหุ้นไทย เพราะว่าถ้าเราจำกันได้นะครับ ปี สองพันสิบเก้า เนี่ยก่อนที่จะเกิดโควิดเนี่ย นักท่องเที่ยวของจีนเนี่ยเข้ามาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ คิดเป็นสัดส่วนเนี่ยประมาณสักหนึ่งในสี่ของจำนวนนักท่องเที่ยวของต่างชาติของไทยที่เข้ามานะครับ
อืม
แล้วในแง่ของมูลค่าการค้าเนี่ยก็ถือว่ามีสัดส่วนค่อนข้างเยอะเป็นอันดับหนึ่งเหมือนกันนะครับจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยก็เป็นอันดับหนึ่งนะครับตัวมูลค่าการค้าระหว่างจีนกับไทยนะครับ ก็ของเราเนี่ยมีสัดส่วนกับจีนเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเหมือนกันนะครับก็คิดเป็นสัดส่วนประมาณสักหนึ่งในห้านะครับ
ครับ
ก็ถือว่าถ้าเกิดจีนมีการเปิดประเทศนะครับ มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามามีการค้าการขาย ก็น่าจะทำเป็นผลดีกับเรื่องของเศรษฐกิจไทยนะครับ
อืมครับทีนี้ถ้าจะมองจากลักษณะความเป็นไปได้ในธุรกิจกลุ่มไหนที่น่าสนใจฮะ
จริงๆถ้าเกิดเราดูเนี่ยครับก็ในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยเราอยากจะให้เน้นเรื่องของเศรษฐกิจในประเทศนะครับ
ครับ
เพราะว่าเศรษฐกิจในประเทศเนี่ยได้รับประโยชน์จากเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจภาครัฐนะครับแล้วก็ได้ประโยชน์จากเรื่องของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาต่อเนื่องนะครับอันนี้เนี่ยกลุ่มที่น่าสนใจเนี่ยผมก็ยังคงแนะนำเรื่องของหุ้นในกลุ่มค้าปลีกนะครับ
ฮะ
เพราะกลุ่มค้าปลีกเนี่ยก็ได้ประโยชน์จากเรื่องของการบริโภคภายในประเทศนะครับแล้วก็จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาอีกกลุ่มหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจเหมือนกันก็เป็นกลุ่มแบงค์นะครับเพราะแบงค์เนี่ยเศรษฐกิจไทยปีปีปีนี้เนี่ยคาดว่าทางเราเนี่ยคาดว่าจะโตประมาณสัก สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
แต่ว่าในในปีหน้าเนี่ยน่าจะโตเร่งขึ้นเป็น สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้จริงๆเรามีการปรับในเรื่องของตัวเลขการส่งออกติดลบแล้วนะครับแต่ว่าที่อื่นอาจจะมีการทยอยปรับลงมาแต่ก็ยังเติบโตได้อยู่แล้วก็เติบโตที่ดีขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า
อืม ครับ
ตรงนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นผลดีกับเรื่องของตัว กลุ่มแบงค์ด้วยนะครับกลุ่มแบงค์เนี่ยก็ได้ประโยชน์จากเรื่องของดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับ
ครับ
ก็น่าน่าจะเป็นสองกลุ่มหลักๆนะครับนอกจากนี้เนี่ยถ้าเกิดใครแบบลงทุนแบบยาวประมาณสักหนึ่งปีข้างหน้านะครับผมคิดว่าเนื่องจาก โลกเนี่ยมีความเสี่ยงที่เศรษฐกิจจะถดถอย ก็อาจจะให้ความสำคัญหรือว่าให้น้ำหนักกับกลุ่มที่เป็นกลุ่มในหุ้นเชิงรับนะครับแล้วก็มีความจำเป็นต่อการ
อืม
ต่อการใช้ชีวิตประจำวัน อย่างเช่นกลุ่มโรงพยาบาลนะครับ
ฮะ
แล้วก็ได้ประโยชน์จากเรื่องของตัวนักท่องเที่ยว หรือว่าชาวต่างชาติที่เข้ามาในเมืองไทยมากขึ้นด้วยนะครับก็จะเห็นว่าจำนวนนักท่องเที่ยว
ครับ
หรือว่าจำนวนคนไข้เนี่ยก็เพิ่มขึ้นนะครับ เราอาจจะ
อืม
หมดจากช่วงโควิดไปแล้วนะครับ แต่ว่าก็จะมีคนไข้ที่ต้องใช้บริการตามปกติ แล้วก็มีความต้องการที่อั้นมา ทั้งในและก็ต่างประเทศนะครับ อันนี้ก็
อืม
น่าจะทำให้กลุ่มนี้เนี่ยมีความน่าสนใจอีกกลุ่มหนึ่งครับผมที่ผมมองไว้
ครับ ครับ ส่วนปัจจัยภายนอกประเทศล่ะครับปัญหาหลักๆเลยเรื่องของเฟดเรื่องของเอ่อค่าเงินบาทที่แหมสวิงเหลือเกินเนี่ยฮะคุณอภิชาติฮะ
ครับผม ค่าเงินบาทเนี่ยก็ช่วงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าแข็งค่าขึ้นมาเร็วนะครับ ก็ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นเพราะว่า
นะอันนี้น่ากลัวนะฮะ
<laughs> ก็ก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหก็อ่อนก็อ่อนจริงๆเลย
อ่อนก็อ่อนเร็วเหมือนกัน
ใช่ครับผม แต่ว่าหลักๆเนี่ยก็มาจากเรื่องของที่เฟดเขาเร่งขึ้นดอกเบี้ยค่อนข้างเร็วนะครับเขาขึ้นมา
ครับ ครับ
เจ็ดสิบห้า บิป เจ็ดสิบห้า บิปก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
ขึ้นมาถึง สี่ ครั้งติดต่อกัน เพิ่งจะมาชะลอตอนช่วงกลางเดือนนี้เองนะครับ ขึ้นมา ห้าสิบ บิปก็คือ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าอันนี้เราคิดว่า ช่วงเป็นช่วงปลายแล้วที่เฟดเขาจะขึ้นดอกเบี้ย เพราะว่าตอนนี้ตลาดก็มองกันที่ ห้าถึงห้าจุดสองห้า ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยเรามีโมเมนตัมเชิงบวกจากเรื่องของนักท่องเที่ยวก็เลยทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยกลับมาแข็งค่านะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าผมคิดว่าคงจะไม่ได้แข็งค่าไปมากกว่านี้แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ปัจจัยบวกกับปัจจัยลบเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะสมดุลกัน
ครับ
นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับไม่น่าจะมีน้ำหนักในทางใดทางหนึ่งแล้ว ผมจริงๆผมอยากให้ค่าเงินบาทเนี่ยอยู่แบบมีเสถียรภาพมากกว่าที่จะอ่อนค่าหรือว่าแข็งค่านะครับ
อืม เท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหมฮะ
แล้วก็ถ้าเกิดเป็น เอ่อ ถ้าให้ถ้าถ้าใจเนี่ยอยากให้แข็งค่าเล็กน้อยนะครับ
ประมาณประมาณคร่าวๆเล็กน้อยอืมก็
เพราะใช่ใช่จากตรงนี้นะครับ แต่ว่าเราคงจะแข็งค่าไม่ได้ถ้าเกิดเศรษฐกิจโลกในปีหน้ามันมีความเสี่ยงในเรื่องของ recession นะครับ
ใช่ อ๋อ ครับ
โดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยผมอยากจะให้ระวังในเรื่องของเศรษฐกิจโลกเนี่ยโดยเฉพาะเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงในเรื่องของภาวะ
ครับ
recession นะครับซึ่ง
อืม
ตอนนี้เนี่ยตัว bond yield bond yield ตัว สิบ ปีกับ สาม เดือน หรือไม่ก็ สิบ ปีกับ สอง สองเดือนเนี่ยขออภัยครับสิบ ปีกับ สอง ปีเนี่ย
ครับ
มันติดลบนะครับ ปกติเนี่ย bond yield ระยะยาวเนี่ยมันจะมีมูลค่าหรือว่ามีมีตัวยิวเนี่ยมากกว่า bond yield ระยะสั้นนะครับ
อืม
แต่ว่าตอนนี้มันเกิดปรากฏการณ์ที่ bond yield ระยะสั้นเนี่ยมันดันสูงกว่า bond yield ระยะยาว ซึ่งมันสะท้อนสะท้อนความกังวลของตลาดว่าจะเกิดภาวะ recession ในอนาคต เพราะว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่เนี่ยที่ในอดีตนะครับ หลายๆครั้งเลยเนี่ยก่อนที่จะเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยเนี่ย ตัวตลาดบอนด์จะเป็นตัวฟ้องก่อน ก็คือมันเกิด
ครับ
inverted yield curve ก่อน แล้วมันก็จะเกิดโดยเฉลี่ยเนี่ยจะเกิดล่วงหน้าประมาณสักปีถึงปีครึ่งนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยจะต้องคือจริงๆเนี่ยบอนด์ยิวเนี่ยเริ่มติดลบมาตั้งแต่กลางปีนี้แล้วเป็นสัญญาณเตือนนะครับ
ครับ
แต่เรายังไม่ทราบหรอกครับว่าจะเกิดขึ้นจริงๆเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นถ้าเราจับ ตัว bond yield สิบปีกับสามเดือนเนี่ยซึ่งผมคิดว่าเป็นคู่มาตรฐานที่ผมให้ความสำคัญเนี่ยก็จะเห็นว่าในช่วงกลางปีหน้าเนี่ยจะเป็นช่วงที่ต้องใช้ความระมัดระวังในการลงทุน
ครับ
นะครับแต่ว่าช่วงครึ่งแรกของปีหน้าเนี่ยผมคิดว่ายังมองบวกนะครับแล้วก็ยังเน้นหุ้นเศรษฐกิจในประเทศส่วนครึ่งปีหลังเนี่ยอาจจะต้องหาหุ้นที่เป็นหุ้นเชิงรับนะครับหรือว่าหุ้นปันผลนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเศรษฐกิจโลกเนี่ยมีแนวโน้มชะลอลง
อืม ฮะ
แล้วอัตราดอกเบี้ยมันเริ่มอาจจะบอนด์ยิวจะเริ่มปรับลงเนี่ยผมคิดว่าหุ้นที่เป็นหุ้นที่เอ่อเป็นหุ้นปันผลเนี่ยมันจะเพราะว่าทุกก่อนหน้านี้เนี่ยจะถูกกดดันจากเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นมาตอนนี้ถ้าเกิด
ครับ ครับ
bond yield เนี่ยเริ่มเป็นขาลงนะครับอันนี้เนี่ยจะได้ตัวประโยชน์จากเรื่องของ capital gain ด้วยจากส่วนต่างราคาเพราะว่าไอ้ตรงนี้เป็นส่วนกลับครับเหมือนกับ bond yield ขึ้นราคาจะตกก็
อืม
อันนี้เนี่ยจะกดไอ้พวกหุ้นปันผลหรือหุ้นโรงไฟฟ้าหุ้นที่เป็นพวก REIT เนี่ยจะได้ประโยชน์นะครับหลังจากที่ bond yield มัน ขึ้นมาเยอะแล้วแล้วก็เป็นช่วงปลายละแล้วก็ถ้าเกิดเศรษฐกิจปีหน้าเนี่ยปรับตัว
ครับ
ถดถอยนะครับก็จะทำให้ bond yield ลงก็อาจจะเป็นผลดีกับเรื่องของตัว มูลค่าของพวกตราสารที่เป็นเป็นพวกตราสารพวก fixed income รวมถึงพวกเงินปันผลอะไรพวกนี้นะครับ
อืม ครับครับได้ครับติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนขอบคุณมากนะครับอภิชาติครับขอบคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณอภิชาติผู้บรรเจิดกุลนะครับผู้อำนวยการอาวุโสสายงานวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์ บริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้จำกัดนะครับคุณผู้ฟังครับก็ประเมินแนวโน้มแต่ประเมินยาวนี่คงไม่ได้เพราะว่าปัจจัยที่จะมากระทบหรือว่ามาเกี่ยวข้องหรือว่ามาส่งอิทธิพลเนี่ยมันจะมีหลากหลายปัจจัยด้วยกันโดยเฉพาะเรื่องของปัจจัยภายนอกซึ่ง เป็นปัจจัยที่ยากต่อการควบคุมนะครับเพราะฉะนั้นการลงทุนมีความเสี่ยงยังไงก็ระมัดระวังแล้วก็ใช้ข้อมูลข่าวสารให้ละเอียดหน่อยก็แล้วกันนะครับสำหรับคุณผู้ฟังทุกท่าน เอาละครับนี่เป็นช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าครับกลับมาพบกับช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินได้ใหม่นะครับส่วนวันนี้ผมไปเฉลยคำถาม ถามคุณผู้ฟังนะครับว่า ธนาคารออมสินได้มอบของขวัญปีใหม่ วินัยดีมีเงินนะครับโดยจะมอบ เงินจำนวนห้าร้อยบาทให้กับลูกค้าของธนาคารนะครับซึ่งจะต้องเป็นลูกค้าที่มีประวัติการชำระหนี้ดีอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลาไม่ต่ำกว่าสามปีนะครับโดยธนาคารจะมอบเงินจำนวนดังกล่าวด้วยการส่งข้อความไปให้กับลูกค้าในกลุ่มนี้ก่อนนะครับเพื่อให้ลูกค้าได้กดรับ สิทธิ์ของท่านพอเสร็จแล้วเนี่ยทางธนาคารถึงจะ โอนเงินไปให้นะครับคำถามคือการ ส่งข้อความไปเนี่ยจะส่งข้อความผ่านแอปพลิเคชันชื่ออะไรคำตอบคือ MyMo นะครับสะกด M Y M O เดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันจันทร์หน้าครับวันพรุ่งนี้ครับกลับมาบอกกล่าวกันเหมือนเดิมวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ